สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันนางสาวสิดาพร พละสินธ์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเวชกรรมไทย ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันนี้ดิฉันมาให้ความรู้เรื่องท่าบริหารสำหรับคนทำงานออฟฟิศ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ได้นำเกร็ดสาระความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ พนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่มักจะมีพฤติกรรม นั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่งทำงานเอกสารบนโต๊ะ ก้มหน้าทั้งวัน ทำให้มีอาการปวดคอบ่าไหล่ได้ง่าย อาการดังกล่าวข้างต้นเป็นผลมาจาก ความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อด้านหน้า กับกล้ามเนื้อด้านหลัง ที่ทำงานผิดสมดุลเกิดจากท่าทางที่เราคุ้นชินจนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของความยาวและความแข็งของกล้ามเนื้อ อาจมาจากท่าทางเหล่านี้ เช่น ก้มคอเล่นโทรศัพท์ นั่งหลังค่อมใช้คอมพิวเตอร์ นอนตะแคงตัวงอเป็นกุ้ง ชอบยืนหรือนั่งงอตัว เอาอกไปวางบนพุงห่อไหล่ ท่าบริหารที่นำมาสาธิตมี 3 ท่าดังนี้นะคะ ท่าที่ 1 บริหารลดอาการปวดคอบ่าสะบัก เป็นท่าที่จะปรับสมดุลการทำงานของกล้ามเนื้อ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยคอและสะบักได้เป็นอย่างดี วิธีบริหารนะคะ 1. นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง เลื่อนก้นให้ชิดพนัก 2. มือประสานกันเหยียด ยืดแขนให้สุดเหนือศีรษะ แขม่วท้อง หายใจโดยใช้ชายโครงกางออก 3. คลายมือออกจากกัน กระดกข้อมือค้างไว้ 4. ค่อยๆเหยียดแขนไปด้านหลังให้สุดมือ ในขณะที่กระดกข้อมือไว้ค่อยๆเลื่อนมือลงจนสุด ผ่อนลมหายใจช้าๆ 5. ทำรอบละ 5 ครั้ง สามารถทำได้ทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ท่าที่ 2 นะคะ แก้อาการมือชานิ้วล็อก เป็นท่าที่ทำให้รู้สึกสบายทั้งคอและแขน ช่วยบรรเทาอาการปวดตึง ร้าวลงแขน ลดอาการปวดตึง ชาจากนิ้วล็อก กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดของเส้นประสาท ให้ส่วนต่างๆทำงานได้ดีขึ้น วิธีบริหารนะคะ 1. นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง เลื่อนก้นให้ชิดพนัก 2. มือซ้ายเอื้อมขึ้น ด้านบนมือ โอบศีรษะและดึงศีรษะให้เอียงมาด้านซ้าย ร่วมกับการบิดคอไปด้านขวาเล็กน้อย 3. ในขณะที่ทำให้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้ตลอด หายใจโดยชายโครงขยายขึ้น 4. เอียงคอค้างไว้ มือขวาเหยียดข้อศอกให้ตรง เหยียดทั้งแขนไปด้านหลัง พร้อมกับลู่ไหล่ลงและด้นไหล่ไปด้านหลัง พร้อมกับกระดกข้อมือ 5. หายใจเข้าออก1รอบ แล้วเริ่มทำในด้านตรงข้าม ตอนทำให้รู้สึกเพียงตึงๆ โดยไม่มีอาการเจ็บ 6. ทำรอบละ3ครั้งวันละ2รอบที่สำคัญท่านี้เป็นการยืดเส้นประสาทค่อยๆทำ ทำช้าๆ ท่าที่3นะคะ ลดอาการปวดหลัง เป็นท่าที่จะช่วยสร้างความมั่นคงให้กระดูกสันหลังรอบด้าน ป้องกันอาการปวดหลัง ทำให้หน้าท้องกระชับ รวมถึงสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และต้นขาด้านในอีกด้วย วิธีบริหารนะคะ 1. นอนหงาย เหยียดขาตรงทั้งสองข้าง ดันลำตัวขึ้น ตั้งศอกเพื่อพยุงลำตัวไว้ 2. เก็บคางและดันศีรษะลงเล็กน้อย แขม่วท้องและเกร็งกล้ามเนื้อก้นค้างไว้ 3. กระดกปลายเท้าซ้ายขึ้น พร้อมกับลอยขาซ้ายขึ้น ตรงๆทั้งแนว 4. หันปลายนิ้วเท้าออกด้านข้าง พร้อมกางขาออกประมาณ 45 องศา ในขณะที่แขม่วท้องและเกร็งกล้ามเนื้อก้นอยู่ สะโพกนิ่งอยู่กับที่ 5. แล้ววาดเท้าเป็นครึ่งวงกลม ดึงกลับที่เดิมโดยที่เท้าไม่แตะพื้น กางขาออกทำซ้ำๆอย่างช้าๆ ข้างละ 5 รอบ ทำวันละ 3 ครั้ง คำแนะนำนะคะ 1. ควรทำการบริหารกล้ามเนื้อเป็นประจำทุกวัน หรืออย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์ 2. ควรผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนที่ทำการบริหาร 3. ควรบริหารกล้ามเนื้อจนรู้สึกตึงบริเวณส่วนที่บริหาร 4. ควรจัดท่าในการบริหารกล้ามเนื้อแต่ละท่าให้ถูกต้อง และควรบริหารร่างกายทุกกลุ่มของกล้ามเนื้อเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับท่าบริหารสำหรับคนทำงานออฟฟิศ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกับเกร็ดความรู้กันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ